มันต้องทางนี้ ลำยองหนองหินห่าว ขอคืนฟอร์มตัวแม่ลูกทุ่งเซ็กซี่ร้อนแรง ล่าสุดลุยถ่าย MV ซิงเกิลใหม่ เอาผัวไปเผา สไตล์เพลงแจ้งเกิดตัวเองหลายปีก่อน เอาผัวไปนอกเอาผัวไปเผาเป็นซิงเกิลลิขสิทธิ์ของ สมบัติ เมืองอุบล และเซ็นมอบให้ลำยองนำมาทำ new version ในแบบฉบับ ลำยององ25 มียอถ่าย MV เอาผัวไปเผา ขอบพระคุณอาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นทั้งอาจารย์และน้าของลำยองที่คอยปั้นและผลักดันให้ลำยองมีวันนี้ อาจารย์บอกว่าลำยองต้องเป็นเพลงเอาผัวไปเทิร์น เอาผัวไปเผาป่า เพลงด่าผัว ขอบพระคุณพ่อสมบัติ เมืองอุบลและพี่มุกดา สืบศรีคนแต่งเพลง และเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง เอาผัวไปเผา ได้เซ็นเอกสารอนุญาตให้ลำยองนำเพลงนี้มาทำใหม่ เรียบเรียงดนตรีใหม่เป็นลิขสิทธิ์ของลำยององอและเพลงนี้ผู้เรียบเรียงดนตรีใหม่ โปรดิวเซอร์คือ อาจารย์สวัสดิ์สารคามขอบพระคุณทีมพี่โบ๊ทแกรมมี่โกลด์ที่ให้คำปรึกษาและแนะนำลำยองค่ะ เพลงนี้ทำเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้ว ถ่าย MV แล้วค่ะ แจ้งให้ทราบว่า เพลงเอาผัวไปเผา ลำยองหนองหินห่าวฟรีลิขสิทธิ์ คณะหมอลำวงดนตรี รายการทีวี นักร้องศิลปินทุกค่าย สามารถนำไปร้องได้ค่ะ ขอบคุณพี่เสียงเพลวเมืองสกลนครดอกเหมย สาวหมอลำซิ่ง สุชาติพุทธจันทึก และนักแสดงมากมาย มากๆค่ะ ที่มาเล่น MV ให้เพลงนี้ให้ลำยอง ขอบคุณกองถ่าย น้ำเพชรสตูดิโอทั้งเขียนบท ถ่ายทำทุกขั้นตอนให้ลำยององอตัวแม่ ลำยอง รีเทิร์นแนวเพลงนี้ คึกคักสนั่นวงการแน่นวนซีอาลำยองหนองหินห่าว แกรมมี่โกลด์ข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิง ลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่ง